บน พระธาตุคือมีพระให้เราไหว้กราบไหว้ ชั้นบนแล้วก็สามกับห้ามาจาก ตึกนี้จะสูงสาม
เอฟ ซี ทุกคนทุกท่านเรามาลุงป๋องโค้งสุดท้ายเรามาหาลุงป๋องนะครับ ลุงป๋องแปลปกลอตเตอรี่แม่นแม่นโค้งสุดท้ายนะครับลุงป๋องให้มานะว่าจะ แปลปกตัวไหนโค้งสุดท้ายนะครับ เรามาดูลุงป๋องกันนะครับ ว่าท่านจะแปลปก แม่นแม่นโค้งสุดท้ายให้ตัวไหนครับ ลุงป๋องนะครับอ่ะมาเลยนะครับ อ่าสวัสดีครับลุงป๋องสวัสดีครับ
จ้าจ้า
สวัสดีครั้งหนึ่งครับลุงป๋องสวัสดีอย่างเป็นทางการครับ
จ้าจ้า อืมอืม
ครับโค้งสุดท้าย
ในห้องสุดท้ายเนาะ
ครับ
ที่คิดอะไรไม่ออกก็อยู่ในหวยน่าน่าจะอยู่ในอาจารย์แม่เหมือนเดิมละ แต่ก็ไม่ไม่ ไม่รู้จะเขียนยังไงไม่รู้เนาะมันก็เลย คิดไปคิดมาก็ มันก็น่าจะอยู่ในอาจารย์แม่มันก็มีตัว แต่ไม่ได้เขียนหรอกแต่ว่าจะบอกให้อยู่ประมาณนี้จะแนะนำนิดหน่อยอย่างนั้น เพราะว่าเราแปลไปแล้วเนาะ
แปลปก
แปลแปลไปแล้วงวดแล้ว
ครับแปลย้อนหลังนิดหนึ่งก็ได้เผื่อ เอฟ ซี เผื่อยังไม่ได้ดูเนาะ
เออบางคนก็ไม่รู้เนาะบางคนก็ยังไม่รู้ว่าอะไรคืออะไรเนาะ
ครับแปลอีกรอบนิดหนึ่งอ่ะสั้น
คือจังหวัดร้อยเอ็ดเขาเขียนให้มาแล้วหนึ่งศูนย์หนึ่ง
ค่ะ
ถ้ามองดีๆก็เป็นศูนย์เก้าก็ได้เก้าศูนย์เก้านะเบื้องต้นนะถ้าออกตัวนี้ก็ถือว่าง่ายไปเลย อาจารย์ไหนก็ไม่ถูกถูกแต่อาจารย์ปกนะ
ค่ะ
ๆอาจารย์ปก
ก็ขอให้หนึ่งศูนย์หนึ่งหรือเก้าศูนย์เก้าถ้ามันออกนี้ก็จบ แต่ถ้าบางครั้งมันก็จะขึ้นแต้มลงแต้มเราก็เดาไปแบบนี้ ทีนี้ลักษณะของปกคือหอโหวตจังหวัดร้อยเอ็ดคือเขาจะมี เราโหวตเนี่ยก็จะมีอยู่สิบเอ็ดอัน
ค่ะ
เป็นเครื่องดนตรีโหวตอ่ะ สิบเอ็ดอันทีนี้เขาให้หนึ่งศูนย์หนึ่งมันก็เท่ากับมีศูนย์กับหนึ่งเขาให้มาแล้ว แล้วก็เขียนศูนย์กับหนึ่งไว้แล้ว นะครับทีนี้เก้า เก้าก็มาจากคำว่าเนี่ยจะมากะเลขหนึ่งเป็นเลขเก้า
ค่ะ
หรือจะอีกในหนึ่งก็จะมีพระหรือพระธาตุอยู่ข้างสิบห้าชั้น นี่จุดเด่นเขาจะมีแค่นี้
ค่ะ
หนึ่งต้นมันหนึ่งศูนย์หนึ่งคือดังทั่วประเทศแล้ว
ค่ะ
หาซื้อแผงไหนก็ไม่ได้
หนึ่งศูนย์หนึ่ง
วันแรกก็หมดนะครับทีนี้เราไล่ไปแล้วก็เขียนไปแล้ววันนั้นแล้วก็แปลไปแล้ว
อืม
สองนี้มาจากอะไรนะผมลืมแล้วนะ <laughs> อืมอะไรเนาะตอนนั้น จำไม่ได้แล้วตัวเองแปลก็ลืม ตัวฝากหรือเปล่า ตัวฝากกันแต้มเนาะลองเอาง่ายๆกันแต้มไปเลย แล้วถ้ามาเกิดศูนย์หนึ่งไม่ออกก็ต้องไปศูนย์สองอย่างนี้นะ
ค่ะ
ไม่เกินนี้ นี่ผมก็แปลไปแล้วนั่งคิดไป คิดมาเอ๊ะทำไมหวยมันยากแต่ทุกครั้งมันหวยมันจะออกอยู่โซนนี้ center เราเนาะ
ค่ะ
หลักการเบื้องต้นของอาจารย์แม่เราก็จับ ถ้าใครว่าชอบหนึ่งก็เอาเป็นหนึ่ง ใครชอบเป็นเจ็ดก็เป็นเจ็ดเนาะ ก็ฉีกอ้อม เมื่อแต่แล้วใครจะจับอันนี้ก็น่าจะได้ ถูกน่าจะถูกมันแต่แล้ว ก็นี่ก็ใครจะชอบหนึ่งเก้าเจ็ดเก้า เจ็ดสองหนึ่งสองหนึ่งศูนย์หรือจะหนึ่งสามหนึ่งห้า แทบจะดังทุกตัว <laughs> อยู่ในนี้ นี่เราก็ไม่รู้เนาะว่ามันดังเนาะ
ค่ะ
นี่เราแปลก็ไปนานแล้วเราไม่รู้ว่าพอดีเขามาเลือกนายก นายกได้คะแนนสามหนึ่งเก้า
ค่ะ
ซึ่งเราแปลไปก่อนแล้ว
ค่ะ
นายกเขามาเลือกทีหลังเนาะมันก็
ค่ะ
สามหนึ่งเก้า แล้วก็พศนายกก็ห้าสองเก้า
ค่ะ
ห้าสองเก้า
นายกคนที่สามสิบเอ็ดมันอยู่ในนี้หมด
อยู่ในนี้หมดเลย
ค่ะ อยู่ในนี้หมด
แล้วเราจะเอายังไงเลย
ค่ะอยู่กับอาจารย์แม่หมดค่ะ
เลขดังตรงเลย
นะมันอยู่ในนี้หมดเลยโดยที่เราไม่รู้เรื่องอ่ะ
ค่ะ
แต่ผิดหน่อยตอนเลือกนายกนะวันนั้นนายกอายุสามสิบเจ็ด ก็ใส่เลขแปดไปอีกตัวหนึ่งก็อายุสามสิบแปดเห็นไหมมันอยู่ในนี้หมด แต่ทีนี้เราเมนของเราคือเราเน้นโบสถ์
ยินโบส
โบสถ์คือร้อยเอ็ดเขาก็ให้มาแล้วหนึ่งศูนย์หนึ่งใช่ไหม
ค่ะ
โหวตเนี่ยจะมีตัวซ่อนเร้นคือหวยน่าจะอยู่ในตัวโหวต โหวตเบื้องต้นก็สิบเอ็ดสิบเอ็ดเรานะ
ค่ะ
ถ้าออกหนึ่งหนึ่งก็ไม่เสียหายหนึ่งสองตัว
ค่ะ
เราก็ไม่ได้เขียนให้แต่จะพูดให้ฟังเฉย
ครับ
ค่ะ
ๆการตัวที่ผมชอบผมจะเขียนให้
ค่ะ
ตอนนี้เพิ่งชอบ อยู่ตัวเดียวเดี๋ยวไปค่อยคุยกันหนึ่ง ทีนี้ก็ถ้าใครจะไล่ไปตามนายกไปตามอะไรมันก็เข้าอยู่ในหมด
ค่ะ
แต่ตามหลักการเราก็ ส่วนมากมันจะออก ตัว center อะ
ค่ะ
เพียงแต่ว่าจะเป็นหนึ่งหรือเป็นเจ็ดแค่นั้นล่ะ เจ็ดเก้าก็ถือว่าปิดแล้วดังแล้วไม่ต้องพูด
ค่ะ เจ็ดเก้าดังแล้วหาไม่ได้แล้ว
อ่าเก้าสองก็ดังเหมือนกัน
ค่ะ
ถ้าแปลกอ่ะถ้าจะเป็นเก้าห้าก็ถือว่าดังอีกอ่ะดังไปหมดเลยพวกพวกนี้
ค่ะ
สามหนึ่งไม่ต้องพูด นายกคนที่สามสิบเอ็ด
อืม
นะ
ลอตเตอรี่เกลี้ยงแพงเลยใช่ไหม
สามหนึ่ง สามหนึ่งจะยิ่งดังไปใหญ่
อ่า คะแนนก็สามหนึ่งเก้าเอามันก็ มันอยู่ในนี้หมดแล้วเราก็เลยไม่รู้จะเอาไงแต่ว่า ให้จับเอาเลขบนผมยังไม่รู้เท่าไหร่แต่ว่าส่วนตัวผมก็จะชอบเซตแสบๆนี้ละ
ค่ะ
จะเป็นเก้าเจ็ด นี่ก็ ถามว่า ผมฝันแต่วันนั้นที่ฝันว่าได้ทองกำหนึ่งเนาะ
อ๋อ
ฝันว่าได้ทองอะ เขาให้พรเทวดาให้พรสามข้อ ผมก็อธิษฐานเอาข้อหนึ่งก็ได้ทองมามัดหนึ่ง
ค่ะ
ประมาณสักเส้นสิบบาทเลยมันเป็นมัดเลย อะไรผมละ ส่วนมาก ตามที่ผมแปลถ้าทองอ่ะ ส่วนมากมันจะเป็นเลขศูนย์สอง
ค่ะ
แต่นามสอนะ ศูนย์สองศูนย์สามศูนย์สี่ หรือศูนย์ศูนย์แล้วแต่แต่ว่าเบื้องต้นเราจะแปลศูนย์สองที่เป็นตัวที่ผมชอบพอดี
อ๋อ
ค่ะ
เป็นคู่หางจะแดงๆหน่อยๆ
อ๋อที่วงกลมไว้คือเลขฝัน
เอออันนี้คือแปลฝันของตัวเอง
ครับ
ค่ะ ศูนย์สอง
สร้อยคือเป็นศูนย์อยู่แล้ว
ศูนย์ศูนย์
นามสร้อยคือสอ ศูนย์สองศูนย์สามศูนย์สี่แต่ส่วนมากถ้าฝันได้สร้อยส่วนมากมันจะออกศูนย์สองสองศูนย์
ค่ะ
งั้นก็ศูนย์สองตัว
ค่ะ
ถ้าจะ กลัวกลัวมันขาดมันกักศูนย์ศูนย์ศูนย์สอง ข้ามศูนย์หนึ่งคือร้อยเอ็ดไป ก็กันไปแล้วแต่แต่เบื้องต้นผมชอบศูนย์สองอยู่
ค่ะเป็นเลข ค่ะ
คือถ้ามันไม่ออกตรงศูนย์หนึ่งก็ต้องออกศูนย์สอง ให้เบียดคนสักนิดแต่ส่วนมากเขาจะเบียดแต้มนึง
ค่ะ
มันจะแล้วบอกมันมีเลขสองตัวเดียวเนาะให้รูดใช่ไหม
ค่ะ
มันไปออกสองแปดวันนี้ก็ มีเปอร์เซ็นต์ที่จะมาศูนย์สองได้ อันนี้เป็นเลขฝัน
อืม
ฝันตั้งแต่วันที่ได้ทองแต่ผมก็ไม่ได้พูด
อืมฝันว่ายังไงเนาะค่ะ
ครับอ๋อ
ฝันว่ามันมันไปถูกอะไรไม่รู้จำได้แต่ว่า ถูกรางวัลเก้าเจ็ดเก้า
อ๋อ
จำได้แค่นี้
ถูกรางวัลเก้าเจ็ดเก้าอ๋อ
ก็มาดูตัวนี้มันเป็นหนึ่งเก้าเจ็ดเก้าถ้าเอียงหน่อยมันก็เป็นเจ็ดเก้า
ค่ะ
ถ้าทางตรงก็ถือตัวเดียวกันนะหนึ่งเก้ากับเจ็ดเก้า มันก็มีแค่นี้แล้วมันก็เข้าเมนของเราพอดีเซ็นเตอร์
ค่ะ อันนี้คืออยากให้ เอฟ ซี จับเอาเนาะค่ะเนาะ
เออส่วนมากก็
จับ อาจารย์แม่เอานะคะเพราะว่าเขาทุกงวดคือกันเนาะค่ะ
เอาเออแมนเอาทางนี้มันก็จะเข้าทุกงวด
ค่ะอาจารย์แม่เขาทุกงวดของลุงป๋องเนาะค่ะ
อันนี้คือฝันผมก็เอาโอเคมันก็ขอทางพอดี
ค่ะ
ฝันได้เก้าเจ็ดเก้าอาจจะเป็น หนึ่งเก้าก็ได้ถือว่าตัวเดียวกันนะถ้ามันทางตรงหนึ่งเก้าได้
ค่ะ
เอียงอาจารย์แม่นะจะเป็นเจ็ดเก้าแต่ว่าถ้าเอียงยำไหนมันออกสุดเทือนะ
ค่ะ
แต่ผมเอียงครั้งที่ไรมันออกเจ็ดเก้าทุกครั้ง
ถ้าวิ่งออกกำลังกายล่ะลุงป๋องจะให้ตัวไหนออกกำลังกาย
วิ่งวันนี้เหรอ
ครับผม
เราเลือกเอาระหว่างศูนย์กับหนึ่ง
ศูนย์กับหนึ่ง
ศูนย์กับหนึ่ง
ความน่าจะเป็น อืมผมว่าศูนย์นะ
ค่ะ
วิ่งศูนย์
งวดที่แล้วลุงป๋องบอกวิ่งสองก็สองมาเนาะค่ะเน้นสองเลยงวดที่แล้วสองยังไงก็มา
อ่าวิ่งสอง เออวันนี้ก้ำกึ่งอยู่
ค่ะ
ก้ำกึ่งระหว่างเลขศูนย์กับเลขหนึ่ง
เออแต่ว่าผมเลือก เชื่อเรื่องฝันผมนะฝันเห็นทองเป็นสร้อยยังไงต้องมีศูนย์นะ
มีศูนย์
แต่มันอาจจะแยก หนึ่งบนศูนย์ล่างก็ได้แบบนี้
ค่ะ
ก็มันต้องใช้สองตัวนี้แหละเพียงแต่เราจะเอาอันไหนบนอันไหนล่างแค่นั้น
ค่ะ
เบื้องต้นเอาตัวนี้ หนึ่งกับศูนย์เป็นหลัก
หนึ่งกับศูนย์เป็นหลัก
แต่แยกว่าตัวไหนบนล่างแค่นั้นล่ะ แต่ตามผมเดามันก็น่าจะ ปกติศูนย์หลักแสนนี่ศูนย์เขาชอบมาหลักสิบบนนะ
ค่ะ
ก็เลยวัดกันว่าเขาจะออกบนออกล่างศูนย์นะ แล้วกันถ้าไม่ศูนย์ก็หนึ่งเนี่ยมันอยู่แค่นี้ล่ะสองตัว
อืมไม่มีศูนย์ก็หนึ่งวิ่งได้
เออนอกจากกันหนึ่งไปทดเจ็ดเป็นเจ็ดเก้าหรือหนึ่งเก้าก็แล้วแต่นี่เป็นนั่นนะ แต่ส่วนมากผมว่าเดาว่ามัน ความมั่นใจว่ามันศูนย์นะศูนย์ยังไงศูนย์ก็ต้องมานะประมาณนี้ประมาณนี้
อย่างศูนย์ก็มามีรอบหนึ่ง
ดู ดูอาจารย์แม่งวด ที่ผ่านมาได้หรือเปล่าคะ
นะ
อาจารย์แม่งวด
ไม่รู้ว่าไปวางไว้ไหนละหาไม่เจอละ หาดูเมื่อเช้าไม่เจอ
ครับโอเคไม่เป็นไรลุงป๋อง
มันก็ถูกสองแปดน่าจะอยู่ตรงนี้หรือเปล่าอันนี้ก็น่าจะเป็น
ครับ
หกหนึ่งหกเจ็ดหรืออะไรแบบนี้จำได้อยู่ประมาณนี้แปดหกเจ็ดมาอย่างนี้
ค่ะ
ไอ้ตัวนั้นก็เก้าศูนย์ห้าเก้าศูนย์เก้าห้ามันก็เป็นตัวหัวรางวัลที่หนึ่งครบหมดนะ
ของงวด
เลขหกตัว
อาจารย์แม่งวดที่แล้วเข้าหมดทั้งบนทั้งล่างเนาะค่ะ
เข้ารางวัลที่หนึ่งหกตัวเข้าแล้วก็สองแปดล่างก็เข้า
ค่ะ
เข้าหมดงวดนี้ก็น่าจะอยู่ในนี้อ่ะ
บนล่างอีก
เออ มันอยู่ในนี้แหละ
นะครับ
จับเอาเนาะค่ะเนาะ
จับเอาเอฟ
อาจารย์แม่
อยากเอาว่าใคร
ซีอาจจะ
ลุงป๋องนะคะ
ก็ลองดูนะก็น่าจะรู้แค่นี้
ค่ะ
ในเบื้องต้นตามหลักของผมคือจับ center แล้วก็ฉีกออกจากคู่ หลักการมันแค่นี้
เซ็นเตอร์และฉีกออก
คือ center คือตัวกลางแล้วก็จะเป็นหนึ่งหรือเป็นเจ็ดแล้วแต่จะวาง
ค่ะ
ก็ฉีกออกไปเลย ว่าจะเอาคู่ไหนคู่ไหนประมาณนี้เบื้องต้นไม่งั้นบางทีมันก็มีสามตัวอยู่ในนี้เลย แบบนี้หรืออาจจะไปอย่างนี้เลยก็ได้แบบนี้นะประมาณนี้ นะ เนาะน่าจะประมาณนี้เนาะ